มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ เมื่อรักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันมันเป็นวานที่เกย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช้ำแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเกยขึ้นตาย และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายกับคำร้ายที่ฝากไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวานที่เกย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวานที่เกย กลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ก็รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นวานที่เกย เตือนน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันมันเป็นวานที่เกย เตือนน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรัก เธอ
เก็บภาพความทรงจำเก่าๆมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ้านเราด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ